อันดับต่อไปครับผม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นะครับผมคำขวัญนะครับ ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตรงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเรื่องเขตเมืองทราวทวารดีนั่นเองครับผมนะฮะซึ่งมาครับผมพร้อมกับหัวหน้าคณะนักกีฬาครับนายอัครพลพึ่งธรรม ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดปราจีนบุรีครับ
โอ้โหกองเชียร์เหมือนเยอะมากนะคะ
และ และน้องๆนะครับผมขบวนพาเหรดโดยโรงเรียนนครนายกวิทยาคมครับ
ใช่เลยค่ะนะสวยงามทุกๆโรงเรียนจริงๆนะการแต่งกายนะที่ประทับใจนะสำหรับผู้ชมทุกท่านค่ะนะคะและลำดับถัดไปค่ะนะจังหวัดระยองนะคะคำขวัญผลไม้รสล้ำอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอกนะคะและวันนี้ค่ะนะหัวหน้าคณะนักกีฬานางสสิพัฒน์สุวรรณพงศ์รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดระยองขบวนพาเหรดโดยวิทยาลัยเทคนิคนครนายกค่ะนะคะ
อ่า
แม่นะคะเห็นแล้วหิวเลยค่ะนะคะทั้งทุเรียนทั้งปลาทูเลย
ทุเรียนปลาทูนะครับอ่าและสุนทรภู่ก็ยืนเป่าอยู่นั่นเองนะฮะ
ใช่อ๋อใช่เลย
เห็นด้วย ต่อมาครับผมนี่ครับสมุทรปราการ นะครับความขวัญครับผม ป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำฟาร์มจระเข้ใหญ่งามวิไลเมืองโบราณสงกรานต์พระประแดงปลาสลิดแห้งรสดีประเพณีระบัวครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรมครับนี่ครับพี่น้องปากน้ำของเรานะครับนำขบวนโดยหัวหน้าคณะนักกีฬานายไพบูลย์พินเที่ยงครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับผมและขบวนพาเหรดโดยวิทยาลัยการอาชีพองครักษ์ครับ
ว้า ว นั่นแหละค่ะนะคะน้องๆก็จะมีนะคะสำหรับป้ายสัญลักษณ์ต่างๆค่ะนะวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถการแสดงของน้องๆนะคะและลำดับถัดไปค่ะณจังหวัดสมุทรสงครามนะคะคำขวัญเมืองหอยหลอดยอดลิ้นจี่มีอุทยานนะรัชกาลที่สองแม่กลองไหลผ่านนมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะหัวหน้าคณะนักกีฬานายสมพงษ์ขาวสะอาดผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรสงครามขบวนพาเหรดโดยโรงเรียนปากพีวิทยาคารนะคะ
มาแบบ
โบกไม้โบกมือได้เลยนะคะ
น่า น่ารักกันทุกคนนะครับ สมุทรปราการนะฮะนี่ เรียบร้อย
ค่ะ
ลำดับถัดไปครับผม สมุทรสาคร นี่นะครับ
โอ้
คำขวัญครับ เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ครับผม อันนี้นะครับผมก็นำขบวนโดยหัวหน้าคณะนักกีฬา นายคำปนาคจรมานั่นเองครับ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรสาครครับผม และขบวนพาเหรดครับ โดยโรงเรียนองครักษ์ครับ
สวัสดีด้วยนะคะนะคะพูดชื่อจังหวัดปุ๊บและเสียงกรี๊ดมาเลยค่ะนะคะเมืองประมงดงโรงงานจริงๆนะคะ ว้าว
นี่แม่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ก็ต้องมีลีลาอันนี้อะไร
อ่าชอบมากค่ะได้มีท่าทาง ปลานั้นกินจริงได้ไหมคะ กินได้เลยนะคะมาฝากคุณเจมส์ได้เลยนะคะ
จะว้าว แบ่งปันความอร่อยนะ
ใช่เลยค่ะนะคะ พูดไปพูดมานี่ การเดินขบวนนี่ใกล้จะครบ สิบสี่ จังหวัดแล้วนะคะ
ครับนะนี่ลำดับถัดไปลำดับที่สิบสามแล้วครับผม
ใช่เลยค่ะนะคะลำดับถัดไปค่ะนะคะจังหวัดสระแก้ว ชายแดนเบื้องบูรพา ป่างามน้ำตกสวย มากด้วยรอยอารยธรรมโบราณ ย่านการค้าไทยกัมพูชานะคะ รู้อยู่แล้วค่ะนะว่าจังหวัดนี้นะคะมีเพื่อนบ้านค่ะและติดจังหวัดกัมพูชาไม่ใช่จังหวัดสิประเทศกัมพูชานะคะ หัวหน้าคณะนักกีฬานายไพฑูรย์ภาคพิมพ์ใจนะคะเลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสระแก้ว ขบวนพาเหรดค่ะนะโดยโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากรค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นชุดที่สีสันสวยงามมากครับ ดูจากรัดเกล้าดอกไม้นะครับร่มโอ้โห จัดเต็ม
มาเต็ม
จัดเต็มเต็มคาราเบลนะฮะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่านะคะการแต่งกายนี้ค่ะนะเราได้รับวัฒนธรรมจากเพื่อนบ้านประเทศกัมพูชานะคะเขาจะเป็นแนวแบบนางอัปสรนางอัปสรานะคะที่ต้องหลายคนต้องบอกว่าอุ๊ยสวยจริงๆแล้วก็เผลอๆนี่อยากแต่งเองเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ แต่งเป็นนางอัปสรา
ใช่ค่ะนะคะ
<laughs> ก็มีกำไลแขนกำไลมือที่สวยงามด้วยเลยผมชอบมากเลยรายละเอียดดีมากๆทุ่มเทกับงาน
อ่ะ ถูกต้องค่ะได้เป็นงานละเอียด ค่ะนะคะ
ครับผมนะฮะ
น้องๆของเราก็นะได้รับเกียรติจากนะโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากรด้วยค่ะ
และแน่นอนครับผมลำดับสุดท้ายครับ ขอเสียงตบมือกรี๊ดดังๆได้เลยนะครับ จังหวัดนครนายก
และนี่คือจังหวัดเจ้าภาพนะคะโอ้ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะนะเรามีนะคะน้องสาลิกาโบกมือบ๊ายบายหน่อยแล้
นี
ว่นะคะ
น่ารักสุดๆน่ารักสุดๆเอาละครับคำคำขวัญเมืองนครนายกนะครับนี่เลยครับเมืองในฝันที่ใกล้กรุง
ใช่ค่ะ
ภูเขางามน้ำตกสวย รวยธรรมชาติปราศจากมลพิษครับผม แน่นอนครับนำขบวนโดยหัวหน้าคณะนักกีฬาดรพลธรรมพลการครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครนายกครับ
ว้าวนะคะ
และขบวนพาเหรดอันสวยงามครับผมโดยโรงเรียน นครนายกวิทยาคมครับมาบอกไม้บอกมือได้นะครับโอ้โหชุดสวยเต็มจริงๆนี่น่ารักสุด
ว้า วนะคะ ใช่เลยค่ะนะคะโอ้โหนะคะ
ๆยิ้มแย้มแจ่มใสนี่แหละครับความสดใส
แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะนะคะเราก็จะได้เห็นทั้งน้องๆนักกีฬานะคะน้องๆเยาวชนจากจังหวัดนครนายกค่ะและรวมถึงทุกท่านโอ้โห
แหมอันนี้ก็เป็นชุดโชว์ที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่
ใช่แล้วค่ะ
ขอชมจากใจเลยสวยจริงๆสนุกด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกทั้งสามโรงเรียนนะเป็นคีตะมวยไทยก็รู้สึกว่านะคะแข็งแรงนะคะแล้วก็น้ำตาลยืนอยู่ข้างคุณเจนนี่คุณเจนมีความรู้ในเรื่องของมวยค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นค่ะแล้วก็จะดูกันไปพากกันไปสนุกมาก
สนุกครับ
นะคะ
มีหลายท่าของมวยไทยที่เขาเอามาผสมเอามาผสมผสานด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผมชอบตรงนี้แหละครับมันเป็นเรื่องรายละเอียดที่เขาคิดมาให้เรา
ใช่แล้วค่ะนะคะและนี่คือนะคะ ขบวนพาเหรดค่ะนะทั้ง สิบสี่ จังหวัดนะคะที่เราจะได้อยู่ร่วมกันบนสนามแห่งนี้ค่ะและกับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า รอบคัด